มาครับวันนี้นะฮะมาตอบปัญหาของน้องคนนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่หลายๆคนนะฮะน่าจะเจอปัญหานี้อยู่นะสำหรับคนที่เรียนมาเยอะแต่หางานไม่เป็นหรือว่าแบบยังไม่เคยหางานไม่เคยทำงานมาก่อนนะครับอันนี้คือคนที่เรียนมาสี่ปีเป็นปกติครับต้องบอกน้องเลยว่าเป็นเรื่องปกติเนาะขึ้นอยู่กับถ้าตอนเรียนอยู่มีการทำงานนอกกับอาจารย์หรือว่าตอนช่วงฝึกงานนะครับได้ไปลงมือทำในสายงานที่เราจะทำเป็นอาชีพอย่างเงี้ยก็ช่วยต่อยอดได้ทีนี้มาดูวิธีการแก้กันนะครับอย่างของน้องนะพี่แหวนคิดว่าสิ่งแรกที่น้องต้องทำคือเราเราหา footage นะครับในวิดีโอเป็นฉากภาพยนตร์เนี่ยใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเลยครับการใช้ เอ ไอ สร้างนะมีหลายตัว search จากใน YouTube ได้เลยนะครับใช้ เอ ไอ สร้างวิดีโอแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีแอปต่างๆมีเว็บต่างๆนะฮะมาให้เราเลือกเยอะเลยนั่นคือง่ายมากแต่ก็ต้องดูงานนะครับว่างานอะไรยังไงแล้วก็ detail รายละเอียดงานนะครับมันเป็นอะไรยังไงบ้างข้อสำคัญคือเวลาที่เรารับปากกับลูกค้าไว้ว่าจะปิดตัวนั้นคือสำคัญกว่านะครับแต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วครับเราประเมินแล้วว่าเฮ้ยเราไม่สามารถทำได้นะครับรีบบอกลูกค้ารีบแจ้งลูกค้าณตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับคุณจะเสียเครดิตไปอย่างยิ่งเลยว่าคุณทิ้งงานแต่ถ้าคุณบอกเขาไปตามตรงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับลูกค้าน่าจะพอเข้าใจว่าเฮ้ยมันมันมันทำไม่ได้อะคือความสามารถมีอยู่แค่นี้อะคือแบบลองพยายามแล้วก็คือเอาอธิบายเขาไปตามนี้แต่ว่าเป็นการพิมพ์เนาะเป็นพิมพ์เป็นเอกสารหรือว่าจะโทรคุยกับเขาก็ดีครับจะได้ปิดจบได้เลยใช้ เอ ไอ นะจ๊ะในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการหา footage แล้วก็เราจะไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากจะเริ่มต้นเอามาแนะนำกันต่อนะครับถ้าอยากจะเริ่มต้นในส่วนของการทำงานด้าน Editor นะครับคืออยากจะหางานได้หนึ่งครับน้องจะต้องมีสายป่านนะครับสายป่านคือกลุ่มลูกค้าคือสายงานที่จะมาป้อนงานให้กับน้องเรื่อยๆนะครับเท่ากับว่าน้องจะต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับตั้งแต่ท่านอย่างตอนที่น้องมีเวลาอย่างเงี้ยครับน้องรับงานอาสาไปเลยครับคำแนะนำพี่แผนนะรับงานอาสาหรืองานแบบถูกๆไปเลยอย่างเงี้ยครับใครมีอะไรทักมาก็ทักมาแล้วก็ไปอาสาเขาช่วยเหลือเขาแล้วก็ให้ลูกค้าเขาแนะนำนะครับแล้วก็แจ้งทำทำ portfolio ของเราก่อนแนะนำตัวของเราก่อนว่าเราเป็นมือใหม่ portfolio ยังไม่ได้เก่งไม่ได้แข็งแรงเรายินดีอาสาช่วยคุณนะแต่ว่างานอ่ะไม่อยากให้ตั้งความคาดหวังแล้วก็ทำให้เสร็จให้ไวที่สุดนะครับตั้งตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างเช่นงานสิบนาทีนะครับ footage มีร้อยกิกอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะใช้เวลาสามวันในการเลือกเนาะในการตัดถ้า footage interview นะครับตั้งกล้องสัมภาษณ์สลับนะครับวันเดียวก็ควรจะเสร็จนะครับแปดชั่วโมงเนาะไม่ควรนานกว่านั้นเพราะว่า interview แค่สับกล้องไปสับมาแล้วก็เก็บเนื้อหาลง super ลง sound effect ลง sound background ลง insert มันมีไม่กี่ขั้นตอนแค่น้องจะต้องไปเริ่มต้นจากการสร้างฐานลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ portfolio ของน้องนะความเป็นมืออาชีพของน้องนะครับ จะต้องเป๊ะปังปุริเย่นะครับความความเป็นมืออาชีพคือ การที่น้องจะต้องมี portfolio แล้วก็เป็นงานในหลากหลายด้าน หลากหลายสาย แล้วก็ หลากหลายประเภทงานให้สามารถรับงานทุกงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งสายงานเช่นนะ ตัด vlog เดินทางท่องเที่ยว มันมีอยู่ประมาณสิบประเภทแหละครับ น้องจะต้องเก็บประเภทหนึ่งอะสักสิบ สิบ สิบอะไรครับ สักสิบงานครับ ให้น้องชำนาญในประเภทนั้นๆนะครับ ได้มากขึ้นมากกว่าแค่งานเดียว แล้วก็ไปรับงานนี้นั่นซึ่ง สมมุตินะ น้องตัดงานฟุตบอล แต่มีงาน wedding มาให้น้องตัด wedding cinema น้องตายนะ มันไม่สามารถทำกันได้ครับ เพราะว่างาน wedding cinema น้องไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ ไม่ได้เข้าใจ ไม่ได้อยู่ในสายงาน น้องจะไม่เข้าใจการเล่าเรื่อง การตัดสลับซีน การ cut shot เดี๋ยวตัดไปตัดมาปุ๊บก็กลายเป็นบันทึกพิธีการเฉยๆ อ่ะเขาถ่าย cinema มาแล้วเล่าเรื่องไม่ได้ ถูกปะล่ะ คำแนะนำพี่แบนประมาณนี้ สรุปลองสรุปออกมาดูนะครับ ใครที่ต้องการเริ่มต้นทำอาชีพ Editor นะฮะ Editor Editor คือช่างตัดต่อวิดีโอนะครับ คุณจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานเรื่องของ portfolio เรื่องของการคุยงานกับลูกค้า เรื่องของ brief นะฮะ brief กับลูกค้า คุยให้ดีนะครับ แล้วก็เก็บประสบการณ์ให้เยอะนะครับ ทุกอย่างนะฮะ เข้าใจว่าหลังเรียนจบมันจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ สารพัดสารพันนะครับ มันรออยู่แล้วนะครับ ค่าเช่า ค่ากิน ค่าสเปรย์แล้ว ซึ่งน้องควรจะไปอยู่งานประจำนะครับ ถ้ารับฟรีแลนซ์นะ ก็รับช่วงหลังเลิกงาน อันนี้ได้ ทำงานไปสักสองปีสามปีนะครับ น้องก็จะได้ portfolio แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่เยอะเนาะ ทำงานหกเดือนเปลี่ยนที่ทำงานครั้งหนึ่งก็จะดีนะครับ หรือปีนึงเปลี่ยนที่ทำงานครั้งหนึ่งน้องจะได้ประสบการณ์ในหลายๆที่นะครับ แต่ก็ต้องแจ้งเจ้าของงานเจ้าของบริษัทไว้ก่อนว่า เรามีเวลาประมาณหกเดือนสนใจอยากมาทำงานด้วยนะครับ อย่างแบบนี้แบบนี้คิดค่าเงินเดือนเท่านี้เท่านี้นะครับ เราก็ฝีมือที่จะตัดได้เดือนหนึ่งสมมติเดือนหนึ่งมืออาชีพครับ เขาตัดได้วันละชิ้นนะครับ เราอาจจะทำเราทำอาชีพแล้ว เราก็ดูว่าถ้าเราทำได้ครึ่งหนึ่งของ ของมืออาชีพเขาอย่างเงี้ยครับ เราควรจะคิดเงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือนมาตามความสามารถนะครับ ถ้าความสามารถของเราไม่ดีนะฮะ สิ่งที่จะตามมาก็คือความอะไรเกิดครับ เหนื่อยนะจ๊ะ ทักถามมาแล้วกันนะครับ แต่น้องควรจะมี portfolio <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับ ลุย เริ่มต้นที่ portfolio และประสบการณ์ครับ